ก็โมทนา ทุกคนนะ ขอบใจที่ เห็นพระพุทธศาสนา เป็นของสำคัญ เราพระภิกษุทั้งหลายเนี่ย บวชมาไม่ได้หวังอะไร นอกจากว่าทำตัวของเราให้พ้นจากกิเลสตัณหา แต่เราก็ได้อาศัยศรัทธา ของเราพุทธบริษัททั้งหลายผู้เห็นคุณของพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ พาเห็นความสำคัญของพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไปด้วย นั้นความดีที่เธอได้มีจิต เข้าถึงความดีของพระพุทธเจ้า ทำให้พระภิกษุได้อยู่กันอย่างมีความสุข สุขก็คือว่า ไม่ลำบาก ไม่มีศัตรูคอยคิดทำลายเราผู้ตั้งใจอยู่อย่างสมณะ ไม่มีใครคิดจะเบียดเบียน ในเราผู้ปรารถนาในความสงบ ไม่มีใครคิดจะทำร้ายเรา เหมือนเราเห็นเป็นศัตรู แต่ก็มีแต่คนที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือเกื้อกูลในภาวะที่เรานั้นขาดตกบกพร่อง ยามเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย เธอทั้งหลายก็เที่ยวกันหายามาดูแลรักษา ยามลำบากไม่มีอาหารการบริโภค เธอก็ยังเที่ยวแสวงหาอาหารเท่าที่กำลังเธอจะหามาได้อย่างดีที่สุด ก็มาถึงเราผู้เป็นสมณะในภิกษุ พระพุทธศาสนานี้ แม้เราจะอยู่ที่ไหนขาดตกบกพร่องอะไรเธอก็ทำวิหาระเป็นที่อยู่อาศัยอย่างดี ช่วยเกื้อกูลคนอื่นที่ต้องการมาหาพระว่าเป็นที่พึ่ง ดูแลอุปถาก สร้างสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุเอาไว้เพื่อประโยชน์ของคนทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสเหมือนอย่างเธอ ที่ได้มาพบแล้วก็ได้มาประสบหาความรู้ในสิ่งที่พระท่านเมตตาประทานให้ เรากับเพื่อนพระภิกษุ ที่อยู่ได้ก็เพราะว่า ยังมีคนศรัทธาในพระพุทธศาสนา หากไม่มีใครเขาศรัทธาเขาคงขับไล่เราไปจากนอกประเทศ เขาคงไม่เอาเราไว้เกะกะ เพราะว่าสมณะหัวโล้นไม่มีประโยชน์ ขืนมีเอาไว้ก็ลังแต่จะพาให้คนอื่นแตกแยกเขาก็บังคับบัญชาไม่ได้ เขาก็ไล่ พระภิกษุเหล่านี้ให้สึกบ้างฆ่าบ้างเอาออกนอกประเทศไปบ้าง นี่ยังดีว่า เรายังมีคนที่เห็นความสำคัญในพระพุทธศาสนาจึงพากันปกป้อง พยายามที่จะช่วยเหลือให้พระภิกษุอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขท่านจะได้เจริญสมณธรรมได้ง่าย ไม่มีใครมาทำร้ายไม่มีใครมาเบียดเบียนอย่างนี้เป็นต้น นั้นความตั้งใจดีของเธอทุกคนขอให้รักษาเอาไว้นะ มันเป็นบุญที่มีกำลังมากเพราะว่าเท่ากับเธอได้ดูแลพระพุทธเจ้า เธอดูแลพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็เท่าได้ดูแลพระพุทธเจ้าด้วย เพราะว่าศาสนานี้พระองค์เป็นเจ้าของ ที่ทรงต้องการให้พระภิกษุที่มีจิตใจ คล้ายกับพระองค์คือต้องการความสงบ และต้องการสิ้นทุกข์ดับเชื้อ พากันเดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทปฏิบัติเอาชีวิตก็เป็นที่เดิมพัน ตัดสินใจแล้วว่าเราไม่คุกคี เราไม่หมกมุ่น เราหวังอย่างเดียวคือความสิ้นทุกข์ดับเชื้อของเรา แต่เมื่อ พระองค์ทรงประสงค์ให้เราเป็นเนื้อนา คือว่าเป็นที่พึ่ง ไปไหนก็ให้บอกเขาว่าเธอจงละความชั่วให้ถึงพร้อมนะ เธอจงตั้งใจทำความดีให้ถึงพร้อม เธอจงมีจิตใจผ่องแผ้วสว่างไสวเธอจะได้พ้นจากทุกข์อันมีกายเป็นมนุษย์ไปมีความเป็นทิพย์อย่างน้อยก็เป็นเทวดา เป็นนางฟ้าหรือมีกำลังใจมั่นคงก็เป็นพรหม ถ้าหากว่าเราไม่นิยมในการเกิดเป็นมนุษย์เทวดานางฟ้าพรหมเธอก็ไปนิพพานได้ พระท่านก็ทำตามคำพุทธบัญชาของพระพุทธเจ้า ว่าเราถ้าไปไหน พบเห็นใครเขามีศรัทธา ก็จงตักเตือนบอกเขาให้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ว่าความชั่วอันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะจะทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดไปอีกนาน เธอจงตั้งใจทำความดีอย่างน้อยเธอก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัย ถึงเวลาเธอก็มีสติมีกำลังปัญญามองเห็นอะไรอะไรแล้วก็ตัดสินใจละ ทิ้งในความ ยึดมั่นหมายมั่นว่าโลกมนุษย์เป็นของดีได้ง่าย เราจึง บอกกับพวกเธอทั้งหลายว่าขอบใจ ที่ยังเห็นพระในพระพุทธศาสนาว่ายังเป็นที่มั่นที่หมายเป็นที่พึ่ง เป็นที่หวังใจไว้ว่าเราจะบูชาด้วยความศรัทธา นำพาในสิ่งที่ท่านได้ศึกษาปฏิบัติเอาอย่างชีวิตเข้าแลก และเราก็ มาแสวงหาเอาความรู้จากท่านไป วันใดที่เธอยังดำรงดำรงอยู่อย่างนี้ พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าก็ยังดำรงต่อไป หากวันใดเธอไม่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแม้แต่คนคนเดียว พระที่ตั้งใจจะบวชในพระศาสนาก็พากันเล่ร่อน อยู่กับเขาไม่ได้ ก็ต้องไปให้ไกลแสนไกล ไปลำบากลำบนยังไงก็ต้องไปเพราะว่าไม่มีใครเขาเอาใจใส่ไม่มีใครเขาอยากจะทนุบำรุงรักษาไม่มีใครเขาหวังจะเห็นว่าเรานักบวชยังเป็นที่พึ่งของเขาได้ นั้นเมื่อไรที่ทุกอย่างมันลงท้ายจุดจบเป็นอย่างนั้น พระพุทธศาสนาก็จบไปด้วย ก็ยินดีด้วยนะขอให้รักษาความตั้งใจของเธอแล้วก็ทำให้เป็นแบบเป็นอย่าง เมื่อเธอดำรงใจ ก็เรียกว่าตั้งใจอย่างนี้ แล้วไม่เสื่อม คนที่ตามเธอมาคือเด็กๆพี่ๆน้องๆเพื่อนทั้งหลาย ที่เขาเห็นเธอมีจิตแจ่มใส มีศรัทธาในพระศาสนา ใช้คำวาจาที่ไพเราะ ระงับความโกรธได้เร็วเป็นคนที่ไม่มากมากไม่หลงไม่ไหลไปตามกระแสโลกได้ง่าย เธอยังยั้งใจของเธอเป็นแบบเป็นอย่างเขาก็เห็นศรัทธาของเธอว่าเอ๊ะทำไมเธอเปลี่ยนไปอย่างนั้นล่ะ นี่ถ้าเราไม่มีดีใครก็จะมาเชื่อ ในคำพูดของเรา ถ้าคำพูดของเรามันไม่เป็นสัจจะ ไม่ประกาศความเป็นจริงก็ไม่มีใครเขาเชื่อถือ เขาก็พากันผละหนีเราไป เราจะพยายามชักชวนยังไงเขาก็ไม่มา ก็เท่ากับว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีศรัทธา ยังทำให้คนอื่นเขาไม่มีศรัทธาไปด้วย และความตั้งใจของเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่เธอพ้นทุกข์อย่างเดียวแต่เธอยังเป็นบุคคล ที่ทำให้พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่ทำให้พระภิกษุอยู่กันอย่างมีความสุขได้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะเธอจงจำปฏิปทาของเธอเอาไว้ แล้วเมื่อเธอยังดำรงอย่างนี้แล้วเธอก็ยังประกาศความดีในพระพุทธศาสนา เห็นเหล่าพระภิกษุทั้งหลายผู้มีศรัทธาเดินตามพระพุทธเจ้าไปอย่างเคร่งครัดปฏิบัติกันอย่างเอาเป็นเอาตายพบที่ไหนเจอที่ไหนเธอทำการสักการะ เธอจึงยกท่านไว้อยู่ในจุดที่ควรบูชา เพื่อแสดงให้เรารู้ให้คนอื่นเขารู้ว่ายังมีคนเนี่ย ยังศรัทธาในพระศาสนาท่านอยู่ได้ ท่านไม่ต้องกลัว ท่านไม่ต้องไปไหน ท่านไม่ต้องหนีภัยอันตรายที่ไหนเราจะช่วยคุ้มครองดูแลให้พวกท่านให้พระภิกษุอย่างท่านเนี่ยอยู่กันอย่างปลอดภัย ในเมื่อประเทศของเราเคยดำรงกันมาอยู่อย่างนี้บางยุคบางสมัยก็ถูกคนพาลทั้งหลายขับไล่ไสส่ง พระภิกษุก็ต้องหลบหลบซ่อนๆไปหนีในป่าเปลี่ยนองค์เปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์ปิดบังซะ ไม่ให้ศัตรูน่ะรู้ว่าเราเป็นนักบวช เมื่อเขาไปแล้วก็เอาเสื้อผ้าในชุดของพระมาใส่ใหม่ ก็ต้องทำกันอย่างนี้ นั้นช่วงเวลาใดที่ คนทั้งหลายเนี่ยถูกคนพาลสันดานหยาบพากันเกลียดชังพระภิกษุเกลียดชังคนดีทั้งหลายแล้วก็มักมากแสวงหาสิ่งที่ตัวเองอยากได้เอามาเป็นของตนเรื่อยไปเราจะอยู่กันยังไง แล้วก็อยู่กันยาก นั้นเราอยู่ในแผ่นดินผืนนี้เรามีทั้งพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม ทรงเป็นอย่างเธอ คือเห็นพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่ง ทรงคิดอย่างเธอ ที่อยากจะให้พระภิกษุปรากฏขึ้นในประเทศของพระองค์ ทรงเป็นอย่างเธอที่อยากจะให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นที่พึ่งของคนที่อยู่ในใต้การปกครองของท่านโดยที่ท่านไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมาก เพราะว่าเมื่อไรที่คนของท่านทั้งหลายยังมีพระสัมมณะผู้ที่ตั้งใจ ศึกษาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วก็นำถ้อยคำที่อันเป็นจริงประกาศความจริงออกมา เราคนทั้งหลายก็พากันศรัทธารักใคร่ดุจดังพี่ดุจดังน้องเหมือนอย่างพวกเธอทั้งหลายเนี่ย เรามาที่นี่เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีความเป็นมิตรไมตรีกันมาก่อนแต่เมื่อเราอยู่กันมาเราอาศัยธรรม ที่มันประคองจิตใจของเรามาก่อนมาแล้วเราก็ทำใจของเราอยู่ในธรรมปฏิบัติจนมีความรักความเมตตาเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่เห็นว่าใครเป็นใครเลยเห็นอย่างเดียวว่าเอ้านี่เป็นคนที่เป็นคนดีนี่เป็นคนที่รักพระศาสนานี่คนเป็นผู้ปฏิบัติเหมือนกับเราก็ทุ่มเทเอาใจใส่ช่วยเหลือกันเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วถ้าประเทศของเราเป็นอย่างนี้กันทั่วๆไปล่ะ แผ่นดินผืนนี้ พระราชาก็เบาใจ ทหารก็เบาใจ ไม่ต้องกลัวว่าความแตกแยกของคนไทยจะสร้างความหนักใจให้กับทหาร ถ้าประชาชนแตกแยกกันคนที่หนักใจที่สุดก็คือบรรดาทหารทั้งหลาย เขาก็ต้องคอยจัดการกับคนพาลจัดการกับคนพาล ทั้งเหนื่อยทั้งตายทั้งเหนื่อยทั้งตายทั้งวุ่นวายไม่มีจุดจบแต่เมื่อไรที่คนไทยน่ะ มีความรักความสามัคคีพระราชาก็ไม่เหนื่อย ทหารก็ไม่ต้องเหนื่อย ถูกไหมล่ะ นั้นความเหน็ดเหนื่อยของคนทั้งหลายมันก็จะเพลาทุเลาลงไป ถ้ามองย้อนกลับมาว่า เราต้องเริ่มต้นที่เรา ถ้าเราหนักแน่น เรามีศรัทธาอันเข้มแข็งนะ เราคนคนเดียวนี่แหละมันสามารถทำอีกคนอีกหลายหลายคนเนี่ยพากันหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา ก็เพราะว่าเขาเห็นเราเนี่ยมันเป็นที่พึ่งได้ เป็นอย่างนี้เหมือนอย่างหลวงพ่อองค์เดียวอ่ะ คนเป็นแสนแสนหลั่งไหลเข้ามารักกันอย่างพี่ดังน้องนุ่นลูกกูนี่พี่กูนุ่นน้องกู ต่างคนต่างอยู่คนละทิศคนละทางไม่ว่าในประเทศนอกประเทศก็พากันรักใคร่กันสมัครสมานสามัคคีกันได้นี่แค่พระสงฆ์องค์เดียวเท่านั้นนะ แล้วถ้าเราไม่ช่วยกันทนุบำรุงพระภิกษุทั้งหลาย แล้วพระภิกษุเหล่านี้ก็อยู่อย่างเดียวดาย ถ้าถามว่าท่านสนใจไม่ได้สนใจหรอก ท่านจะเดินป่าดงไปคนเดียวตัดสินใจแล้วทิ้งชีวิตตายเป็นตายไม่ได้มรรคได้ผลก็ตายไปดีกว่า อย่างนี้ท่านก็ตัดสินใจได้ แต่ว่าความประสงค์ของพระภิกษุทั้งหลายก็ต้องการถ่ายทอดความรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่งั้นพระองค์จะทรงตรัสว่าเธอจงไปแต่ละที่ไปองค์เดียวนะ อย่าไปซ้ำกัน เมื่อใดที่พระภิกษุเหล่านั้นบรรลุมรรคผลอย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบัน ยังไงก็พูดไม่ผิด ไปเลยไปทางนั้นไปองค์นี้ไปทางนี้องค์นี้ไปทางนู้นนะ ไปช่วย ให้คนทั้งหลายเขาได้เห็นความจริงบ้างให้เขาละพากันละความชั่วบ้างตั้งใจทำความดีบ้างจิตใจเขาจะได้มีความผ่องใส ตายอย่างน้อยก็ไปสวรรค์ได้ นั้นเรื่องราวเหล่านี้มันผูกกันไป มันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เมื่อเริ่มต้นมีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็อุบัติเกิดขึ้นในความเป็นพระอริยะทั้งหลายปรากฏคือพระอริยสงฆ์เจ้า หลังจากนั้นก็ปรากฏ อุบาสก และก็อุบาสิกา เวียนล้อกงจักรก็เริ่มเคลื่อน หมายความว่าพระพุทธศาสนาก็เริ่มดำเนินไปจนกว่าจะสิ้นพระพุทธศาสนา ที่พูดอย่างนี้ ก็ให้เธอมั่นใจในสิ่งที่เธอตัดสินใจทำถูกแล้ว แล้วเธอก็จงภูมิใจในตัวของเธอว่าเราเป็นหนึ่งในพระพุทธศาสนาไม่ใช่พระ พระไม่ได้เป็นพระที่เป็นอย่างเดียวในพระพุทธศาสนา แต่พวกเธอนั่นแหละ พวกเป็นทั้งอุบาสกเป็นทั้งอุบาสิกาคือหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่ทำให้เราพระภิกษุเหล่านี้อยู่กันได้ นั้นวันปีใหม่ของไทยเราเราทำบุญกันสองวัน บางคนก็เพิ่งมาวันนี้บางคนก็สองสามวันแล้ว แถมพรุ่งนี้อีกวันก็ยังอาจจะเกิดขึ้นกับเธอได้ ถูกไหมล่ะ แต่เราก็ทำกันอย่างนี้ทั้งวันอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ใจเรามีความสุขเราก็ทำกันไป ให้กันไปนะเนี่ยคนเขาให้อาหารการบริโภคอุตส่าห์เดินทางกันมาขนอาหารมาขนของกินของอะไรมาให้เรากินอย่างอย่างมีความสุขอันนี้ก็ต้องขอบอกขอบใจเขา โมทนาความตั้งใจดีของทุกๆคนเขานะ รวมทั้ง น้องๆทุกคนที่เขาคอยช่วยดูแลทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราสะดวกสบาย เราไม่ต้องอะไรเลยวิ่งอย่างเดียว เปิดประตูปั๊บแล้วก็วิ่งหาที่เหมาะที่สมของเรา แต่ก่อนที่เธอจะวิ่งมาไอ้พวกนี้ก็วิ่งเหมือนกัน วิ่งเช็ดถูทำความสะอาดทำนู่นทำนี่ทำนั่น ทำกันจนป่ามันจะพอให้เธอเข้าได้ เขาก็รับเธอเข้ามา เขาก็ยังดูแลปกป้องสิ่งที่จะเป็นโทษเป็นภัยคนพาลทั้งหลายก็พยายามดูว่าใครเกเรก็ไม่อยากให้เขามาสร้างความเดือดร้อน อย่างนี้เป็นต้นนะนั่นก็ต้องขอบใจเหล่าบุคคลเหล่าเหล่านี้น้องๆแต่เหล่านี้ที่เขาช่วยช่วยกันเสียสละทำกันนะไม่ค่อยได้อะไรกับเขาหรอก คนอื่นแล้วเขาได้จับรางวัลคนอื่นได้พวกนี้ไม่ได้จับ ก็ไม่ได้อะไรเขาแต่ก็พอใจ พอใจที่ได้ช่วยกันให้มีความสุขเราก็ในฐานะพระในพระพุทธศาสนาแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ย ที่ร่วมกันปฏิบัติด้วยกันลูกพ่อเดียวกัน เราก็ช่วยกันเท่าที่เราสามารถ กระทำให้ศรัทธาเนี่ย ที่ทุกคนมีความศรัทธากับหลวงพ่อก็ยังคงให้เป็นอยู่อย่างนั้น ไม่เสื่อม มีแต่ให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้เขารู้จักว่าพ่อเราเก่ง พ่อเราเป็นพระที่ดีมากพ่อเราเป็นผู้ที่ให้เห็นปฏิปทาของพระภิกษุที่มีความหนักแน่นในพระรัตนตรัยแล้วก็สั่งสอนในความแกล้วกล้าในท่ามกลางหมู่ชนทั้งหลายไม่ได้เคยหวาดกลัวพยันอันตรายอะไรเลยทิ้งสมบัติไว้ให้พวกเราเนี่ยได้อยู่ได้อาศัยได้บริโภคโดยธรรมของเราอยู่ทุกวี่ทุกวัน แล้วท่านก็ไปเสวยวิมุตติสุขบนแดนนิพพาน ท่านก็มองดูเราเนี่ยนี่ก็มองอยู่ มองว่าลูกข้าหลานข้า ที่ยังมีศรัทธาในพระศาสนา ท่านก็ปลื้มใจ อันนี้แค่นี้ก็ปลื้มใจ เพราะว่า ลูกข้าหลานข้ามันเกิดกับข้ามานาน สมัยเป็นหมูเป็นหมาก็มี สมัยเป็นคนก็มีใช่ไหมล่ะเออแต่ก็เกิดร่วมชีวิตกันมานาน ทุกข์กันมานานเดี๋ยวนี้ท่านก็ทิ้งสมบัติให้เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ตามท่าน ท่านก็มองว่า เธอทุกคนยังรักษาปฏิปทา การทำความดีอย่างที่ท่านสั่งสอนเอาไว้ ท่านดำรงอยู่อย่างนี้ท่านก็ยังคุ้มครองให้ความสุขแก่เธอได้ทุกเมื่อ